สวัสดีเพื่อนที่รัก Bitcoin และ Altcoin ทุกคนนะครับ พบกันอีกแล้วในช่อง B Forrest วันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์เหรียญ GF ก็เป็นเหรียญมาใหม่ใน Bitkub เพื่อนสมาชิกเขาอยากจะรู้ว่าเหรียญนี้จะไปต่อหรือจะลงประมาณนี้ เรามาดูส่วนแรกของเหรียญนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ผมจะนับเป็น wave 1ลง 2 แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูกราฟของเขามีน้อยมาก ก็ถ้าผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้นับเลยนะครับเพื่อนๆ ส่วนนี้ 1 ลง 2 แล้วที่เขาขึ้นไปนี่คือ wave 3 แต่ยังไม่จบนะครับ wave 3 โอเค เรามาดู wave ย่อยของเขา ตรงนี้เป็น 1 2 3 4 ขึ้น 5 อีก 1 ครั้ง เพื่อที่จะขึ้น wave 3 ใหญ่ โอเคนะครับ เพื่อนๆคงจะเข้าใจนะครับ ส่วนตัวนี้ ส่วน wave ย่อยหลักๆ ส่วนตัวนี้ผมว่าเพื่อนๆคงจะรู้แล้ว ผมก็คงจะไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับ โอเค ส่วนถัดไปเขาจะย่อลงมาประมาณที่เท่าไหร่ เราก็ลองมาตีฟิโบนะครับ ผมขอตีจากตรงนี้ นี่โซนตัวนี้ขึ้นไป wave 3เพื่อนๆจะสังเกตได้นะครับว่าเขาย่อลงมา 50% แล้ว แล้วเพื่อนก็ขยับลงมาสักนิดนึง อยู่ในโซนนี้ เราจะเห็นว่าเขาย่อลงมา 38.20 เพราะฉะนั้น โซนนี้มีความเป็นไปได้เหมือนกันว่าเป็น wave 4 เพื่อที่จะขึ้น wave 3 ใหญ่ แล้วหลังจากนั้น wave 3 ลง wave 4 นี่ลง wave 4 เพื่อขึ้นต่อ wave 5 นี่ wave 5 ใหญ่ เดี๋ยวเรามาตีฟิโบจาก wave 1 ลง wave 2 ก่อนนะครับ มันจะขึ้นอยู่ประมาณ 161.80 ก็อยู่ในโซนนี้ผมประมาณแล้วนะครับ ถ้าขึ้นไปมันมีโอกาสที่จะขึ้นใกล้เคียงประมาณ 3 ดอลลาร์กว่าๆครับเพื่อนๆ แล้วเขาค่อยย่อลงมาอีกหนึ่งครั้ง ส่วนนี้ผมหา wave 3 ส่วน wave 5 ใหญ่ของเขามีความเป็นไปได้ว่าจะขึ้นมาประมาณ 5 ดอลลาร์ หรือไม่ก็ 4 ดอลลาร์กว่าๆ 4.8 ดอลลาร์ หรือ 4.9 ดอลลาร์ ผมว่าอยู่ในโซนนั้น ถ้าเรารู้ wave ตรงนี้แล้วเพื่อนๆก็ลาก wave นี้ ส่วนนี้ขึ้นไป เพื่อนๆก็จะได้ wave ที่เขาจะขึ้นไปโดยประมาณนะครับ นี่ได้ประมาณ 4.8 ดอลลาร์ ก็ฟังหูไว้หูแล้วกัน ถ้าเขาหลุดโซนประมาณ 2.3 มัน ผมว่า คนไหนที่ซื้อโซนนี้ สมควร stop loss ออกนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสสูงที่จะลงลึกมาก นี่ในมุมมองของผมนะครับ คนไหนคิดอยากจะถือผมว่าก็ถือก็แล้วไปนะครับ อยากจะติดดอยนานๆ หรือคนไหนที่อยากจะ stop loss ผมว่า ก็รอพิจารณาในราคาที่ผมบอกก็แล้วกันนะครับ แต่ในมุมมองของผมว่าเขายังไม่จบ wave ของเขา โอเคนะครับเหรียญนี้ ผมว่าเพื่อนๆคงจะได้มุมมองสักนิดสักหน่อย เพื่อนๆก็เอาวิธีที่ผมบอกนี่ ไปวางแผนในการลงทุนด้วย เล่นก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับเหรียญนี้ โอเค จบกันไปแล้วในการวิเคราะห์เหรียญ GF หากท่านใดอยากให้ผมวิเคราะห์เหรียญอะไรก็สามารถ คอมเมนต์บอกกันมาได้ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดี บ๊ายบาย